โอ้เกิดกระเป๋าเงินล้านเท่านั้นนะ เด้อเด้อเด้อ ปันปัน <laughs> เดี๋ยว ได้ โด สวัสดีครับอากาศแล้วนะครับเนาะตื่นเต้น Channel ครับ นี่ก็พามาเก็บมะเขือครับเนาะ เป็นมะเขือส้มมะเขือเทศไงเนี่ยนะครับ ปาไปพอนะครับเนาะ เก็บสีครับผม พอเก็บหนอกพุ่นหน่อย ขากลับหนอกพุ่นนะครับค่อยๆเก็บเนาะค่อยๆก้มเก็บมา นี่ครับ นี่การเก็บที่ถูกวิธี ลงมาพยายามเขามือมันล้นนะครับ พยายามมือมันล้นมือมันตกลง ให้ตกลงก็เอาเก็บสุกเขาใจต้นก็ได้ มะเขือกำลังเริ่มขึ้นนะครับ2 พโนนี่ก็จะได้อยู่1ถัง <coughs> ถังละ2 ดอลนะครับ เขียถังละ2 ดอล เก็บ ก่อยเปิดก่อยจกไปนะครับนี่เป็นโลเป็นโลนะครับเนาะ โลไผ่โลมัน ถ้าสุดโลแล้วก็ห้วยกับแห่งฟังหนึ่ง เสร็จเราก็จะแท็กเสียบไว้นะครับ มาพอต้นรักวันนี้จะให้ต้นรักเก็บโซ่พอเนาะ <coughs> ถังละ2 ดอลกะ
ถัง2 บาท
โอ้เหนียวแต่เอาว่ะอันนี้อย่างเอาหมดนะปืนฮื้อเก็บกะสีนะ
สีแล้วออกสีแล้ว
<coughs> ปันเนาะปันเนาะลองปันเนาะ ปันโซ่ครับเนาะ ต่อให้ก่อนเลยนี่เนาะ เขียนี่ต่อให้ก่อนเลยแต่ซูกินี่ได้บ่ตา โอ้เกิดกระเป๋าเงินล้านเท่านั้นนะ เด้อเด้อเด้อ ต้นรักปันนี่พอเลยครับ
มาไทยกอเพ่ กอมือหนึ่งนะ
กอมันเลี้ยวรับมือมันเนี่ยพอปตันหรอก เดี๋ยวเก็บ นี่บื้อมีสแตมเนาะ เอาผ่องก็ได้ก้าสแตม2-3ก็จะเป็นอย่างนั้น
โอ้มาอยู่ลายที่ตอนนี้ มะเขืออยู่ฟังพุ่น
เนาะควัดเสียอย่างเดียวเดี๋ยวขากลับเขาก็กลับมาแหมฟังลายเนี่ยของเขาอย่า
แม่นของเขาหมดนี่
บอกกลับก็ได้ก้า
ครับใน โอ้เดี๋ยวไปละ มาเด้อ
<laughs> โอ้ยได้หมดนะอัดไปฟอง เมาออกสีน้อยเดียวนะก็เก็บมาเขี่ยบินออกสีน้อยเดียวเขาก็ยอกหมดแล้ว นี่เป็นมาเขี่ยถังครับ ถังละ2 ดอลปั๊ดคือนอสีอันไหน เอาถังนี้สแปมไว้ก่อน อันกะเดี๋ยวขี้ข้านกลับมาเก็บเนาะ รัวอย่างเดียว แต่คือเนาะ ต้นรักจาก เมืองลำพูน
ก็
คือเนาะ
ว่าได้ของเจ้า
ได้บาท
ปอต้องใส่เต็มหลายคนบ่มีเนาะช่วงนี้เนาะ เก็บอย่างใดก็ได้ เสร็จแล้วก็แพ็กเสียบไว้เลยครับ เอาเสียบกิ่ง วางไว้บนเลย นี่ครับผม ได้ละ2 ดอล
ได้2 บาท
ใช้เวลากำเดียวไปได้นะ2 นาทีได้3 ถัง2 นาที6 ดอลนะ <coughs> นี่ครับควัดเอาควัดเอาเลย นะไปเรื่อยๆครับ จนสุดโลปูน แล้วยังจะกลับมาถังก็มีห้อยอยู่หัวเสาแล้วครับ สบายเลยถัง บ่ต้องไปวิ่งโลหาถังไกลครับเก็บไปของไผของมันนะ คนเร็วๆก็จะได้เปรียบน้อยนะครับเนาะตอนมันดกไหลยื้อเอาของเขาทั้งข้าง <coughs> ธรรมดานะครับเนาะคนจ้าก็จะต้องเสียถังไปไกลหน่อย สมัยนี้เบื่อเก็บกู้นะครับความจริงเก็บกู้กันมันจกเอาของกันเนาะ เข้าโลไผ่โลมันไปเลยง่ายดิ ครับผม นี่ก็อีกหนึ่งคนครับฝีมือจัดจ้านเหมือนกันเนาะ ก็ครับผม ดกขนาดโน้นโลนี่เนาะ
ครับ
พี่บดกวะ ปั่นไทยอย่างเดียว วันนี้ก็ประมาณ160ถังนี่บ่พลาด
โอ้โห ไปถึง
ยำรอบหนึ่ง ตีไป150มา150ก็ได้อยู่เงิน300เลิกเที่ยงนี่ก็ประมาณ11 โมงครับ เดี๋ยวเวลาแหมชั่วโมงหนึ่งอ๋อ ได้แน่นอน300 ดอลนะ ครับปั่นใส่อย่างเดียว ต้องโหดหน่อยทำงานออสเตรเลียไปจะย่อยแยะนะครับมันเป็นงานเหมาเนาะสายเหมาเขาต้อง เขียวห้อง เหลียงห้องอย่ามัวได้เก็บสีอย่างเดียวบ่ได้นะครับ
2 นาทีทองแล้ว
งานเหมาบ่สมควรจะเป๊ะ 100% 70-80% ก็ได้แล้วครับ นะครับ ใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งนะครับเนาะคนเร็วๆนะ นาทีกว่าก็แล้วแต่เขาจะขยับแล้วแต่จังหวะที่ว่าเขาจะเอามือไปยิบถังหรือว่าจังหวะเสียบแท็กนะครับมันก็ เฉลี่ยกันน้อยหนึ่ง แต่ถ้าจังหวะดีลูกดกกับประมาณนาทีเดียวเลยนะครับคนที่เร็วๆเก่งๆร่างกายแข็งแรง ได้อยู่แล้วครับ300นะวางเสียบแท็กปั๊บเรียบร้อยเลยครับ เสียบต่อเนื่องเลยครับจังหวะบ่ขาด การทำงานห้ามขาดจังหวะเพราะเป็นงานเหมา แทบบ่มีเวลากินน้ำแล้วกันครับงานเหมานะ เขากินน้ำนี่บ่ต้องถามหา จัดอย่างเดียวรัวอย่างเดียวครับ นะครับเนาะ พอครับ
ครับ
โอ้ดกขนาดของมัน โอ้ถังที่ยิบไป ครับมันก็แล้วแต่บางโลนะครับบางโลกับดกบางโลกับบดก มันก็แล้วแต่ไผจับจังหวะดวงเนาะ เป็น channel สุดโลแล้วครับเนี่ยก็จะไปเอาโลใหม่ครับสักโลหนึ่งครับเนาะ ได้กันใช้พอเป็นช่วงเป็นช่วง เดี๋ยวล่ามชั่วโมงหนึ่ง เลิกประมาณเที่ยงครับได้แน่นอน300 ดอลนะ บ่พลาดครับผม เดี๋ยวก็จะสรุปยอดให้ฟังเนาะ เดี๋ยวอะไรก็
หลายขนาดเลยครับ ผมก็มีวะนี่
สาวไปพวกแล้วกันนี่
บ่ติดบ้านง่ายอะ ผมก็มาเพื่อ
ฝนตกก็บ่ได้หยุดได้ยังเนาะที่บันเบิกเนี่ย ปัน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 คือนอนไหลพดไหลพุ่นนี่ ปันปัน <laughs> คือกาตา โด ปอดกตัวได้เนาะ ความจริงมันต้องเสาละถังอ่ะ
แข็งดีหน้ากล้องเนาะ
เน็ตกาต้องถ่ายมันละ เนาะนั่นรวมหมดเลยนะสีแกนท่านนะ <laughs> โหดอันนี้หายแล้ววะ <laughs> ดอก นั่นกา
ไปทำตามเลยครับ
มีสีน้อยห้าวหมด นี่ นั่นมกเข้าไป งานออสเตรเลียครับผมบ่ต้องกลัวหอยไหลออกคนมีปะเลอะ งานนี้ปะเลอะ คนบ่มีครับวันนี้นะ วันนี้ยังมีขั้นต่ำกับบ่ายโมงพุ่นนะ ตาก็ได้อยู่ก้าสัก160 170ถังพุ่น ดอ
จมนั่นน่ะจมหัวโลบละ
ปัน ตั้งหน้าสีน้อยตั้งหน้าเอาสีน้อย ตั้งหน้าก็สีใส่เปิ่นฟอง <laughs> อันนั้นน่ะอยู่ทางบนคือเนาะ <laughs> มกนังลุ่มมันก็ ถังก็ห้อยอยู่ครับบ่ต้องได้ย่างไปไกล ถังก็ไว้แต่เตียวหัวเสาไว้เลย สำบายครับ ดอก ดอก พอเดี๋ยวปั่นเนาะนั่นเนาะ คือกามือปั่นเขียวอ่ะ <laughs> อันโหดขนาดเลยดอก ตั้งแต่ไปได้ประสบการณ์มาเขียนนอนดินมา ไปได้วิชามาแหมคือแล้วเก่าเอา ดอก <laughs> บ่ยอมนะครับยังเก็บเข้าใส่แหมอยู่ เด้อ
ลงถังได้ตังค์ครับผม
เด้อถัง2 ดอลครับ ที่บันเบิกนี่ครับเนาะ ควีนสแลนด์ ฝนตกก็บ่ได้ยั่งนะครับเขตนี้บ่เหมือนเขตอื่น เขตอื่นนี่บางงานนี่ฝนตกได้หยุดได้ยั่งแต่ว่าเขตนี้ได้ ฝนตกก็ต้องทำครับเพราะดอกเปี้ยมัน ฝนตกเป็น2 week นะแต่ว่าบ่ได้หยุดนะครับแต่คนไหนมันคนไหนขี้ข้านนี่นะคนไหนมันนี่บ่ได้หยุดงานสักวันเลย ไหนขี้ข้านหรือเมื่อยเป็นไข้เป็นหวัดก็สามารถหยุดได้ครับบ่ต้องถามหาวันหยุดคุณจะเรียกร้องหาวันหยุดเองครับ ผมถ่ายพอเป็นช่วงเป็นช่วงไปเนาะโอ้ปั่นเดี๋ยวปั่นเต็มถังนี้ก่อนเอา คำเดียวบ่ได้เอ้า3 นาทีเอ้า ตีไปนาทีละถังนะ นาทีละ2 ดอล2 ดอลก็จะได้ละ40ปลาย
50
นี่ไปถึงอย่างเด็ดเช้า3ปลายนู่น
23
40ปลายนั่นก็ นาทีละถังไงใต้ ถังบ่ต้องเอาไกล เสร็จแล้วก็เสียบแท็กไว้เลยบ่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็มาเก็บแท็กเขามาแรงเขาก็นับแท็กบอกเขา เขานับไว้ก่อนลงงานนะครับแท็กนะ เนาะ เฮ้ยหย่องนาทีละถังไง นาทีละ46 บาทเอาตีไป46 47 บาทอะ ถังละ2 ดอลเนาะ สุดยอดเลยครับนี่มันไม่ได้ตัดต่อเลยอันนี้ เล่นยาวเลยอันนี้
อันนี้ก็ได้
เล่นนาทีละถังเลยครับ
ครับ อันนี้ก็สปีด
พอเอาเถอะ ครับผมยังไงวันนี้ก็ เอาไอ้บรรยากาศการเก็บมะเขือ ถังเมืองพอนะครับเนาะถังละ2 ดอล ก็เลิกประมาณ11 โมงครับ11 โมงก็ได้อยู่130ถังก็เป็นเงินก็260 ดอลนะครับเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็5,000ประมาณ5,800ครับ ก็เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของงานเหมานะครับเนาะผมไม่ต้องทำงานเต็มวันเนี่ย ถึง11 โมงก็ได้นะครับ260นี่ถ้าคนเก่งๆร่างกายแข็งแรงก็จะได้หลายกว่านี้ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องตื่นเต้น Channel ด้วยนะครับงานเดินสายครับผม ยังไงก็จะไปงานหน้างานไหนผมก็จะท้ายพอเป็นงานเป็นงานไปเนาะครับเนาะ ครับ